พระวาจาประจำวันศุกร์ที่ 17 กันยายน 2021 บทอ่าน จากจดหมายของนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวทิโมธีฉบับที่ 1 ลูกที่รักยิ่ง ถ้าผู้ใดสอนแตกต่างจากนี้ และไม่สอนพระวาจาที่ถูกต้องของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา และคำสอนที่สอดคล้องกับความเคารพเลื่อมใสพระเจ้า ผู้นั้นก็เป็นคนจองหองและไม่เข้าใจสิ่งใดเลย เขาคอยแต่ตั้งปัญหาถามและโต้เถียง เกี่ยวกับถ้อยคำซึ่งก่อให้เกิดความอิจฉาริษยา การทะเลาะวิวาท การกล่าวร้าย และความไม่ไว้ใจ มุ่งร้ายต่อกัน รวมทั้งการถกเถียงอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ผู้ทำเช่นนี้เป็นคนไร้ปัญญาและขาดความจริง และคิดว่าความเคารพเลื่อมใสพระเจ้าเป็นทางหากำไร ความเคารพเลื่อมใสพระเจ้านำผลกำไรมหาศาลมาให้เฉพาะแก่ผู้ที่พอใจในสิ่งที่ตนมีเท่านั้น เราไม่ได้นำสิ่งใดติดตัวเข้ามาในโลก และเราก็นำอะไรออกไปไม่ได้ ตราบใดที่มีอาหารและเครื่องนุ่งห่ม เราก็พอใจแล้ว คนที่อยากรวยก็ตกเป็นเหยื่อของการถูกผจญ ติดกับดักและตกลงไปในตัณหาชั่วร้ายโง่เขลามากมาย ซึ่งทำให้มนุษย์จมลงสู่ความพินาศย่อยยับ ความรักเงินตราเป็นรากเหง้าของความชั่วร้ายทุกประการ บางคนเมื่อแสวงหาแต่เงินทองก็พลัดหลงจากความเชื่อ เป็นเหตุให้ตนเองได้รับความทุกข์เป็นอันมาก ท่านผู้เป็นคนของพระเจ้า จงหลีกเลี่ยงเรื่องทั้งหมดที่กล่าวมานี้จงมุ่งหน้าหาความชอบธรรม ความเคารพเลื่อมใสพระเจ้า ความเชื่อ ความรัก ความอดทน และความอ่อนโยน จงต่อสู้อย่างดีเพื่อความเชื่อ จงยึดมั่นในชีวิตนิรันดร ที่พระเจ้าทรงเรียกท่านให้ดำเนินอยู่ เมื่อท่านได้ประกาศยืนยันความเชื่อ ต่อหน้าพยานจำนวนมาก พระวรสารบุลูกา หลังจากนั้นพระเยซูเจ้าเสด็จไปตามเมืองและหมู่บ้านต่างๆ ทรงเทศสอนและประกาศข่าวดีถึงพระอาณาจักรของพระเจ้า อัครสาวก 12 คนอยู่กับพระองค์ รวมทั้งสตรีบางคนที่พระองค์ทรงรักษาให้พ้นจากจิตชั่วร้ายและหายจากโรคภัย เช่น มารี ที่เรียกว่าชาวมักดาลาซึ่งปีศาจ7ตนได้ออกไปจากนาง โยฮันนาภรรยาของคูซา ข้าราชบริพารของกษัตริย์เฮโรด นางสุสันนา และคนอื่นอีกหลายคน หญิงเหล่านี้สละทรัพย์ของตน มาช่วยเหลือพระองค์ และบรรดาอัครสาวก ข้อคิด จงอย่าห่วงถึงอนาคตเราแต่ละวัน และความไม่รู้อนาคตของเราแต่ละคน การประกาศข่าวดี และพระอาณาจักรสวรรค์ เป็นหัวใจหลักในการแพร่ธรรม และงานของพระเป็นเจ้า บางครั้งเราอาจจะมีความหวั่นไหวกับงาน และภาระหน้าที่ต่างๆที่เข้ามาพร้อมกันหลายๆด้าน จงวางใจในพระเจ้าว่า พระองค์จะประทับอยู่กับเราทุกแห่งหน พระองค์จะส่งคนมาดูแลเรา จงวางใจในน้ำพระทัยของพระเยซูคริสต์เจ้า ขอบคุณหนังสือไบเบิล ไดอารี่ 2021